ฟองขึ้นครับแล้วน,นะฮะฟองปลาอะไรครับเนี่ยปลาเข้าหน้าเบ็ดอยู่นะครับมีฟองขึ้นอยู่ครับอืมได้ผลครับนะนะหนักๆเลยอุ้วิง่งวิ่งวิ่งวิ่งิ่งวิ่งวิ่งวิงวิงว่ง,ง,ง,งอะไรเอ้ยออ้เปลี่ยนแผนปุ๊บโดนเลยครับนะฮะถอนอุ้ยอุ้ยอุ้ยหนักๆครับไมน้นี้โอ้ <c oughs> โดนโดนอย่างนี้ก็โดนสิจ้าโอ้โหโอ้โห,โโหตัวใหญ่ เอาเลยนะครับตอนนี้เดินทางมาถึงหมายแล้วครับนี่นะครับสภาพหมายวันนี้เข้ามาลึกเหมือนกันครับแต่ว่ามันมีช่องอยู่นิดหน่อยครับตรงนี้ครับนะนี่ครับรอยเขามาขุดมันแล้วก็เอาลำมันมากองไว้ตรงนี้ครับเราน่าจะลงตรงนี้ครับเพราะว่าตะลิ่งตรงนี้น่าจะลงได้ต้นไม้ยอดไม้ข้างบนไม่มีครับเดี๋ยวจะลงหน้านี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเตรียมอุปกรณ์สักแป๊บครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ เอาแล้วนะครับจัดเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยนะครับพร้อมแล้วไปกันเลย สวัสดีครับสวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับแล้วก็ผู้ที่มีใจรักและชื่นชอบในเกมกีฬาการตกปลาทุกๆท่านนะครับมาเจอกันอีกคลิปครับผมกับนาวาชาแนลนะครับวันนี้ก็อยู่ที่อำเภอพัฒนานิคมครับจังหวัดลบบุรีนะครับผมวันนี้ก็เดินทางมาที่คลองส้มครับตรงนี้อยู่ที่ช่วงระหว่างซอย20ไปซอย21นะครับที่นี่เป็นซอยตามหมักลุกนะครับผมก็คลองนี้ก็เป็นคลองสาขาแม่น้ําป่าสักนะครับคลองส้มช่วงนี้น้ําก็เริ่มหลากแล้วครับ น้ำกาลังแดงกําลังมาเลยนะครับเมื่อก่อนที่จะเข้ามาตรงนี้ครับผมขับขี่มอไซค์ลาดตะเวนลงไปข้างใต้กว่าน,นี้ลงไปนะครับซอยยี่สิบกว่า 22- 23ม่มไปนู้นน้าแดงนะครับคลองยางน้ําเยอะกว่าคลองส้มนะครับน้าไหลแรงก็เลยขยับมาตรงโซนนี้นะครับก็เห็นว่าคิดว่าเป็นไมายที่เงียบสงบอีกหม้นึงก็เลยขับรถขี่มอไซค์เข้ามานะครับมาถึงได้สักพักแล้วครับจัดเตรียมอุปกรณ์ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วครับนะ ก็พร้อมตกนะครับผมเดี๋ยวแนะนําอุปกรณ์สักนิดนะครับวันนี้ตกที่ระยะ36นะครับผมตกแบบไม้ตายตะกัววิ่งนะครับ2ตะขอนะครับผมเกี่ยวชิ้นขนมปังนะครับอย่างนี้ครับสายที่ใช้วันนี้นะครับผมก็เป็นสายตราคิงนะครับผมสายเมนเบอร์2.5ชิ้นหน้าเบอร์2.0นะครับตะขอเป็นเบ็ดเรืองแสงเบอร์0.5นะครับแล้วก็เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็เป็นเหยื่อหงเหินนะครับ ก็อ่อยไว้สักพักใหญ่ๆแล้วครับนะนะก็ไม่รู้ว่าปลามันจะว่ายหนีขึ้นไปแถวฝ่ายน้ําล้นหมดหรือยังนะครับตรงนี้อยู่ห่างจากฝ่ายน้ําล้นที่เราผ่านมาเมื่อสักครู่นี้ประมาณสักกิโลกว่าๆสกิโลได้นะครับประมาณกิโลหนึ่งกิโลกว่าๆแหละนะครับคลอมก็คดเคี้ยวตามป่าตามร่องเขาเนินไร่มานะครับก็มาเลือกลงตรงนี้พอดีว่าข้างหลังเป็นเคยเป็นไร่มันสําปะหลังเขาเพิ่งถอนมันไปแล้วก็เอาท่อนมันเอาลำมันมากองกองไว้ตรงนี้นะครับ ก็แหวกลงมาได้นิดนึงค่อนข้างหลังค่อนข้างจะชันตาหลิงตรงนี้ชันมากนะครับข้างหน้านี่เหยียดสุดยืดสุดขาแล้วนะครับก็แตะน้ําเลยครับผมวันนี้เอาละครับนะครับผมพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาบีบเหยือกันนะครับก็สําหรับวิธีการเตรียมไมายวิธีการอ่อยวิธีการบีบเหยือนะครับผมทําไวใน ep ที่61นะครับวันนถ้าท่านที่สงสัยนะครับว่าหรือมือใหม่นะครับ อยากรู้ว่าผมเตรียมของยังไงนะครับบีบเยอะยังไงนะครับแนะนำนะครับนะลองเข้าไปดูที่ ep ที่6 1นะครับก็จะเห็นชุดสายหน้านะครับหน้าตาชุดสายหน้าผมเป็นยังไงนะครับลองเข้าไปดูได้นะครับโอเคนะครับเรียบร้อยนะครับผมไม้ตายตะกัววิ่ง2ตะขอเกี่ยวชิ้นขนมปังนะครับมีน้าบางท่านมาถามผมว่าปล่อยให้ตะกัววิ่งไปไกลแค่ไหนนะครับอันนี้ผมทําวิ่งไว้ประมาณสัก50เซนนะครับนะ นี่ครับแค่นี้ก็พอแล้วครับโอเคนะครับพร้อมแล้วครับผมไม้แรกไปกันเลยเอาแล้วครับไม้แรกลงน้ำแล้วครับมาดูนครับวันนี้จะเป็นยังไงมันจะมานไหม <laughs> ไม่รู้ว่าปลามันว่ายหนีขึ้นไปข้างบนหมดเรียงนะครับนะ วัดก็ยังไม่หายดีครับเสียงก็ยังอุยอี้อยู่เลยครับนะต้องคอยจิบน้ำอุ่นครับจิบกาแฟบ่ายครับตอนนี้ก็เวลาบ่ายโมงครึ่งแล้วนะครับหือตอดตึกเลยมีตอดอยู่ครับตอดตึกอยู่ครับตอดตึ๊ไปทีแล้วทุนก็โผล่ขึ้นมาครับ ไหลลงนี่มาแล้วอุ้ยปลาตะเพียนน้อยครับนะท้องเป่งเลยนะครับโอ้ววนปอมวนปอมวนปอมช็อตบอดี้แล้วปลาตะเพียนครับนะแต้มแรกไม้แรกครับเอาละครับพอได้มีลุ้นนะครับตัวเล็กตัวน้อยครับต้องเก็บก่อนครับตอนนี้มาแล้วครับแต้มแรกตะเพียนน้อยครับหมานๆมานมามาฮะยังดีที่มีตอดครับ หายใจอาจจะเสียงดังหน่อยนะครับนะะกินน้ําเย็นไม่ได้ครับหยุดได้เฉพาะน้ําอุ่นครับน้ําอุ่นก็อุ่นกาแฟครับเสียงหายใจแรงไม่ใช่อะไรนะครับดีด <c oughs> ดีดกาแฟ <c oughs> น้เราถอยตกไปนะครับ เดี๋ยวกระแสน้ํามันจะพัดพาทุนพอตะกัวถึงพื้นปุ๊บนะครับน้ำมันก็จะตีกระแสน้ํมันก็จะพาทุ่นไปในจุดที่ทุนยืนอยู่ได้นะครับนะบถ้าเกิดว่าทุนล้มเกินไปแล้วก็ขยับลายสต็อปเปอร์ขึ้นนะครับเพื<ๆ>่อให้ทุนมันยืนสู้น้ําได้นะครับถ้ายังจมอยู่ก็ดึงขึ้นนะครับต่อครับก็ลูดลูดขึ้นเรื่อยๆจนกว่าทุ่นจะโผล่เท่าตรงจุดที่เรา ต้องการนะครับไหลลงโอ้โหลุดเ้าว <laughs> วัดแรงไม่ได้ด้วยครับข้างบนวงสวิงไม่ค่อยดีครับไม้ก็มีตอดอยู่ครับไนะครับเต่ว,ว่าวครับไหลลงอย่างสวย ตึงอยู่ครับไม้นี้ตึงๆอยู่นี่อะไรเอ่ยกลกรมังครับปลากระมังครับะนะเกี่ยวปากเกี่ยวตัวขอยกเลยแล้วกันครับมีครับปลากระมังครับะนะเกี่ยวทั้งปากเกี่ยวทั้งตัวเลยครับไม้นี้เอาละขอได้ลุ้นเลยครับอใช้ได้ใช้ได้ตัวสวยอยู่ครับนี่นะครับเกี่ยวเต็มปากเต็มคำเลยครับปลากระมังครับฮะ มาคีโมก่กอนนีครับปากระมังตัวผู้ด้วย <c oughs> ขาวเลย <c oughs> อ้าวมามันม,นมนัดีหน่อยครับแบบนี้พอที่วัดหน่อยครับนะ, <c oughs> ะตามจังหวะหมายคลองนะครับนะะตามจังหวะว่าปลามันจะว่ายผ่านมาหรือเปล่านะครับ ถ้าปลามันว่ายจังหวะที่ปลามันว่ายผ่านมาหน้าเบ็ดเราก็ดีหน่อยครับถอนปลาถอนแบบนี้ถอนปลาอุ้ยปลาส้อยครับส้อยนกเขาครับมันนะโอ้ตัวสวยอยู่นี่ครับโอ้ตัวสวยๆเลยปลาส้อยนกเขาครับมนะันะนี่มาแล้วปลาส้อยนกเขาครับอ้วนตับเลยอ้วนๆเลยครับ ว่าตรงนี้ตรงนี้น้ํามันไม่ลึกนะครับนะน้ําประมาณสักสองเมตรหน่อยๆนะครับตรงนี้มันไม่ใช่วังน้ําลึกนะครับแล้วน้าเพิ่งขึ้นด้วยนะครับน้ําขึ้นมาน่าจะขึ้นมาเขาเป็นอน่าจะขึ้นมาพอสมควรนะครับดูจากหญ้าชายน้ํานะครับ ตอดอยู่นะครับนะตอดเบาๆครับตอดพอให้รู้ว่าทุ่นขยับครับแต่อาการทุ่นมันไม่ชัดครับมันตอดเหมือนเหมือนพวกปลาเอาไว้ครับตอดตึกตึกนะครับทุ่นขยับนิดๆนะจะถอนก็ไม่ถอนจะจมก็ไม่จมนะครับตอดอยู่ตึกตึกตึกอยู่ครับตอดจึ๊กเลย ต่อครับต่อครับอู้อยาวัดจังไม่าม่าม่ต่อตึดกดครัเนี่ยต่อแล้วก็ไม่ขาบตาเบียดครับ ฟองขึ้นกันวนะฮะฟองปลาอะไรครับเนี่ยปลาเข้าหน้าเบ็ดอยู่นะครับมีฟองขึ้นอยู่ครับเนี่ยมีฟองปลาเข้าอยู่ครับแต่มันข้าไม่โดนตาเบ็ดนะครับวะนะเนี่ยครับฟองขึ้นทุ่นเลยครับปลาอะไรครับเนี่ยเอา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 เลยเอาเลย นะครับทุนขยับครับทุนขยับครับขยับอยู่ข้อสีหนึ่งครับถ้าไม่โดนตาเบียดหรือไงแต่มีฟองขึ้นอยู่นะเหมือนปลาเข้าใต้ทุ่นอยู่นะ ตาเบ็ดเหรอ,อยูหมดแล้วนี่ขนมปังอยู่อยู่เลยครับมีตอดอยู่ครับนะฮะแต่เหมือนครับ ภาพไม่โดนตาเบ็ดครับเดี๋ยวลองบีบเม็ดดูนะครับนวดนิ่มครับแล้วก็บันนเป็นเม็ดรครับ ได้ผลครับนะนะหนักๆเลยวิ่ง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 อะไรเอ่ยอู้เด็กตักเลยโอ้โหท้องเป่งเลยครับนี่อู้เปลี่ยนแผนปุ๊บโดนเลยครับนะฮะโอ้โหอ้วนตับเลยหืมโอ้หตัวใหญ่โอ้หโหอ้วนตับเลยครับนะฮะเปลี่ยนแผนครับเมื่อกี้ทีแรกผมบีบฝุ่นแล้ว บีฝุ่นแล้วเหมือนทุ่นมันขยับตึกตึ๊กเหมือนมันข้ามไปโดนตาเบ็ดสักทีนะครับก็เลยเปลี่ยนแผนครับานะมามานวดนิ่มแล้วก็ปัรนเป็นเม็ดเล็กๆนะครับนี่ครับโดนเลยครับพอเปลี่ยนแผนทันทีโดนทันทีเลยครับตัวใหญ่ใหญ่ครับปลากระมังครับเลยนะอวนตับเลยครับโอ้โหมัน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 โอ้เห็นเงียบเียบครับทีแรกตอดหลายไม้แล้วนะครับตอดแบบตึกตักตึกตักแต่ว่า ทุ่นถอนข้อสีหนึ่งจมข้อสีนึงอะไรเงี้ยครับตอนแบบตึกตึกอยู่นะครับเลยเปลี่ยนแผนมาลองนวดนิ่มรับนะฮะลงไปไม่ถึงนาทีครับโดนเลยครับนะฮะตอนที่เราบีบฝุ่นตอนที่เราจับจีบเหยื่อมันอาจจะฟุ้งครับแล้วปลามันหาตะขอเบ็ดไม่เจอนะครับเพราะน้ามันไหลครับข้าไม่โดนตาเบ็ดครับเดาเดาล้วนๆครับตอนนี้ลอง พันันเม็ดนะครับมวลนิ่มปันเม็ดครับนะฮะตออย่างนี้โดนโอ้ปลาสอยนกเขาโอ้สีสวยสวยครับ สีขี้เป็นสีชมพูเลยครับปลาสร้อยนกเขานี่ครับนะะตัวอย่างสวยตัวอ้วนดีนะครับนี่ครับนะปลาสร้อยนกเขาครับสีสวยดีครับก็เปลี่ยนวิธีการบีบเยือนะครับวันะ่ะนี่ครับเ่ยวขนมปังเล็กๆครับเป็นแบนเล็กๆนะครับแล้วก็ นวดนิ่มครับนิ่มแล้ครับบีบแปะเข้าไปครับแบบนี้ครับทางสองตะขอนะครับเกี่ยวขนมปังเล็กๆครับนี่ครับเกี่ยวขนมปังเล็กๆแบบนี้แบนๆเล็กๆครับนะเสร็จแล้วก็เหยาะครับเยาเรานวดนิ่มแล้วนะครับเอามาแปะเข้าไปครับนี่ครับ แบนๆมันมีหงเล็กๆทำทั้งสองตะคอนะครับไหลจมโอ้โหโอ้โหไหลจมมะเผลออยู่ครับมันฮะหืเว้าแบบไม่น่าเว้าเลยครับ ขนอย่างนี้นี่ปลาส้อยนกเขาครับปลาส้อยนกเขาครับนะเห็นตัวเล็กๆอย่างนี้เนื้อเยอะแล้วเนี่ยเนื้อแน่นตับเลยนะครับมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเก็บเรื่อยๆนวดนวดนิ่มบีบเม็ดแบบนี้ประหยัดเหยื่อดีครับนะ ทอนอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยหนักๆครับมานี่โอ้กำะมังครับนะไซส์สวยครับยังไงดียกเลยแล้วกันเราเป็นคนมักง่ายนี่กำะมังครับโอ้ตัวใหญ่ครับนะฮะถ้าเป็นกำะมังนี่ไซส์สวยครับแบบนี้ครับอ้วนๆเลยครับท้องเป่งเลยนะครับอกินทอนสวยซะด้วยนี่ครับกำะมังครับนะมันๆมันๆมาเรื่อยๆครับตามจังหวะครับ แล้วแต่ว่าจังหวะจะว่ายผ่านมาเจอตอนไหนครับฟ้ารองอยงู่แล้วถอนครับอุ้ยอุ้อุ้ยออ้ยโหอ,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 อยากวัดจังเลยถอนลนมาสองข้อสีตะกัวกิ้งแล้วมั้ง จนหมดดอกโอ้ปลาขยงกงแลัวนะกินถอนจนหมดดอกครับแล้ก็ใจเย็นอยู่เฮ้ยออดออปลาขยงครับโอหเอฟแอฟอฟแอฟอฟอย่ายักกันนะอย่ายักกันนะรู้ว่ายักเจ็บรู้ว่าเงี้ยงคมปวดด้วยรู้ คลองธรรมชาติครับปลาก็หลากหลายชนิดดีครับนะะถอนค้างไหลลงไหลลงไหลลงปลาสร้อยครับ ตัวเล็กลงเรื่อยๆใช่ไหมนะตกใจเสียงจิ้งเล็มันวิ่งอยู่ข้างหลังเนี่ยชๆข้างหลังเนี่ยอไยังไงยังไง โอ้โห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 อยากวัดจังอยากวัดจังอย่าวัดจังวัดเลยดีกว่าวัดเลยดีกว่านี่มาแล้วปลาส้อยนอกเขา, <ide vre S 1> เ,าเดี๋ยวนะตอดอ๋ยวยุกยิกยุกยิกเดเป็นปลาส้อยนอกเขานะครับนะต่อครับ หหหหไหลลงไหลลงจ้าอึ๋ปมปลาสร้อยครับนะปลาสร้อยกระบอกปลาสร้อยกระบอกพวกปลาสร้อยพวกนี้เนื้อดีนะครับผมว่าเนื้อเยอะกว่าปลาตะเพียน,นครับนะนี่ครับโอ้อ้วนเล้วตัวยาวยาวนะมามาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ าองถ้าจะร้องขนาดนี้โอ้มืดมาเลยครับฝั่งนู้นฝั่งนู้นมองเห็นเป็นสีฟ้าๆเลยครับโดหห,ห,ห,หตนตดนอย่างนี้ก็โดนสิจ้าโอ้โห Issance, connect, glass, our, deux, Leah, nice. โอ oh yes. ้ตัวใหญ่โอ้ตักเลยครับตัวนี้โอ้ปลาส้อยกเขาตัวใหญ่ครัมนะฮะโอ้ตัวใหญ่มากเลยปลาส้อยนกเขาตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยครับนี่ครับผมไม่เคยได้ปลาส้อกเขาตัวใหญ่ขนาดนี้มาก่อนอี่โอ้ตัวสวยเลยครับปลาส้อยนกเขาตัวนี้แต่ว่าใหญ่เลยนะครับนมฮะนี่ครับปลาส้อยนกเขาครับตัวใหญ่เลยครับ ฟ้าคึมมาแล้วนะนะเมฆฝนมาแล้วครับข้างหน้าเราครับมืดดำมาเลยครับฟ้าร้องครับนะฮะปลาก็กินครับปลาก็มาเรื่อยๆนะครับฝนก็มาเรื่อยๆเหมือนกันครับเมฆฝนเคลื่อนมาใกล้แล้วครับนะะแล้วก็นิ่งแล้วครับไม่ลมไม่กระลมไม่กระดิกแล้วครับตอนนี้ยอดไม้ไม่กระดิกเลยนะครับเงียบ นี่ครับความเป็นไปได้ที่จะตกสูงครับต่อครับไหลโอ้โหลดว้าวเฉยเลยครับจังหวะไหลลงโอ้โหน่าโดนมากอีกสักทีครับนะเพราะว่ามันคืมมันเงียบแล้วครับตอนนี้กลัวฝนตกครับน่าจะตกแน่ครับถ้าแบบนี้ยอดไม้ไม่ขยับเลยนะครับอบอ้าวมากครับตอนนี้ โอ้ฟาร้องครมันนะไม่ไหวแล้วครับเสียงมากครับตอนนี้เดี๋ยวออกไม่ได้ครับเพราะว่าเราเข้ามามันเป็นเนินไร่หมดเลยนะครับเดี๋ยวมันเหนียวครับถ้าฝนตกแล้วออกไม่ได้ครับนะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมส่งงานก่อนนี้ก่อนะครับปลาก็ตอดดีครับนะตอดอยู่เรื่อยๆอยู่เลยนะครับแต่ว่ามันอู้เลี้ยวว้าวชมก่อนนี่ครับอื้อ ก็นี่ครับผลงานวันนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับนะเป็นปลาสร้อยนกเขาตัวสวยๆนะครับแล้วก็ปลากระมังไซดีอีก2ตัวครับผมตรงนั้นก็เป็นพวกปลาสร้อยนกเขาปลารวมๆกันนะครับก็เป็นปลาธรรมชาตินะครับนะก็สําหรับคลิปนี้ก็ถือว่าพอได้เห็นอาการทุ่นบ้างนะครับสําหรับอาการทุ่นไม้ตายตะกัววิ่งนะครับตกน้ําไหลนะครับน้ําไหลเอื่อยแรงพอสมควรอยู่นะครับก็ สมควรแก่เวลาครับนะต้องรีบเก็บของหนีฝนกับเมฆฝนมืดมาครับมันไหลามาใกล้แล้วนะครับที่แรกอยู่ไกลตัวน,นี้ไหลามาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวฝนตกครับเดี๋ยวออกไม่ได้เอาละครับผมสําหรับท่านที่ติดตามรับชมมาจนถึงตรงนี้นะครับก็ขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับเพื่อขวัญและกําลังใจให้ช่องเล็กๆของเราหน่อยนะครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับสําหรับคลิปนี้นะว่าชั้นก็คงวิจารลาไปเพงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าที่หมายธรรมชาติที่ไหนสักที่นะครับสาหรับวันนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบายเอาฟ้าร้องฟ้าร้องแดดร้อน